เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่านพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม งูสีหู ว่า อันนี้เขาอัปเดตมาใหม่แล้ว เพิ่งครั้งที่แล้วอะ A E I O U ผมชนะแล้วครับ ครั้งนี้ ผม อย่าพูดมากได้ไหม นี่ครับด่านที่สองแล้ว ด่านที่สองก็คือให้รางวัล ห้ามโดนอันไหนโดนสูงเมื่อผมที่ห้ามโดดข้างล่างไม่งั้นก็ตายเพราะมันโดนน้ำนะครับ ต้องรีบวิ่งให้ทัน
อ๋อ แต่ให้เราอ่านดูก็จะบอกว่าจะว่าอนาจารอะไรนะ
ต้องเรียกไวนะครับ
ไม่เรื่องประสาทก็อ่านไงให้ทำร้ายไอ้ทายถูกก็แล้วให้ทายถูกก็
วิ่งให้ไวนะครับไม่งั้นก็ ถ้าวิ่งช้าเมื่อไหร่ก็มันจะมีปลากลัวด้วย
น่าเกลียด
นี่ครับน้ำมันเริ่มขึ้นแล้วครับ
เฮ้ย น้องโดนเหรอ
ครับ
น้องมาละคร
เพื่อ ไม่ ผมแพ้แล้วครับ